รีวิวเต็ม Samsung Galaxy A54 กลับมารอบเนี้ยคุ้มมากแถมคลิปนี้มี A34 มาให้ด้วยค่ะ พอทำ skin tone กล้องหลังมาได้ดี คือสามารถถ่ายวิดีโอ 4K 30 เฟรมได้ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังเฮ้ยหมายว่าเขาโฟกัสได้ดีเลยนะ IG Story ถ่ายชัดไหมมาเริ่มกันเลยนะคะ A54 เห็นรอบนี้รู้เลยว่าเขาปรับเปลี่ยนดีไซน์มาใหม่ยกเซตเลย ดีไซน์เหมือนอะไร คุณไม่เอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกดีไซน์นะคะ เหมือนรุ่นพี่ S Series อย่าง S23 เลย แล้วรอบนี้เนี่ยฝาหลังของเขาก็ให้มาเป็นกระจกแล้วนะคะ ขอบเครื่องก็จะเป็นอลูมิเนียม ต่างจากรุ่นที่แล้ว A53 ที่ฝาหลังยังจะเป็นพลาสติกอยู่ อันนี้เวลาเราถือจับก็จะรู้สึกถึงความพรีเมียมมากยิ่งขึ้น แต่ว่าเรื่องของกล้องเนี่ยเวลาที่เขาไม่มีฐานกล้องแล้วก็อาจจะรู้สึกว่ามองข้างๆแล้วกล้องมีความนูนแบบนี้นะคะ ก็แนะนำว่าใส่เคสเอาละกันจะได้ช่วยปกป้องตัวกล้อง หันมาที่ด้านหน้าจอนะคะ ดีไซน์หน้าจอของเขาเนี่ยยังเป็นดีไซน์แบบเดิมก็คือ Infinity O Display เป็นรูกล้องแบบเจาะรูแบบนี้ทำให้เวลาที่เราเสพคอนเทนต์ดูซีรีส์เล่นเกมต่างๆเนี่ยตัวกล้องไม่มาบดบังสายตาของเราค่ะหลังจากการที่เราเอาไปเล่นมานะคะ ทุกคนรู้สึกว่าจอรอบนี้ทำมาได้ดีเลยแหละ โดยรอบนี้เนี่ยเขาก็ให้จอมาเป็นจอแบบ Super AMOLED 120 Hz ถ่ายเพลินๆถ่ายลื่นๆลำโพงก็ให้มาเป็นลำโพงคู่ด้วยนะคะ เวลาไปเสพซีรีส์ต่างๆก็มีความเต็มตาเสียงดังฟังชัดเลยค่ะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเขาก็ยังใส่ใจรายละเอียดยังให้ทนน้ำทนฝุ่น IP67 มาเหมือนรุ่นที่แล้วเลยนะคะ ซึ่งถ้าเทียบกับมือถือเรทหมื่นกลางๆในท้องตลาดเนี่ยแทบจะไม่มีรุ่นไหนให้มาแล้วนะ ก็ทำให้เราใช้โทรศัพท์ได้แบบสมบุกสมบันเลย พามาถ่ายวิดีโอต่อกันข้างล่างนะคะ เขาบอกว่ารอบนี้เนี่ยจุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือสามารถถ่ายวิดีโอ 4K 30 เฟรมได้ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลัง โดยที่รุ่นนี้เนี่ยเขาก็มี auto focus แบบใหม่แบบสับมาให้ มีกันสั่น OIS มาให้ มาดูกันละกันว่าถ่ายจริงแล้ว เขาจะเป็นอย่างไร เริ่มเลย เดี๋ยวเราจะพาไปวิ่งกันด้วยนะคะ
หนึ่ง สอง สาม
อะไรกันเนี่ย
A few moments later.
มาดูวิดีโอที่ถ่ายไปเมื่อกี้นะ อันแรกเราถ่ายแบบ 4K 30 เฟรมนะคะ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้เปิดกันสั่น ถ้าเอาไปวิ่งก็จะมีความสั่นที่มากอยู่ แล้วพอเราลองถ่ายอีกแบบนะคะ เป็นแบบเปิดกันสั่นที่ซอฟต์แวร์เขามาช่วยให้กันสั่นเนี่ย สิ่งที่เห็นรู้สึกทุกอย่างนิ่งมากเลยทุกคน เราวิ่งแรงเท่าเดิมอะแต่ไม่สั่นไม่ขยับเลยถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะคะ รอบนี้ แต่เอาจริงนะทุกคน ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้แบบวิ่งแรงขนาดนั้นอย่างคลิปเนี่ยใหม่เดินถือถ่ายธรรมดานะคะ แล้วก็เดินตามกันสั่น OIS ที่มีให้ในเครื่องก็พอจะโอเคอยู่นะ ไม่ได้รู้สึกวืดๆมากยังเอาไปใช้งานต่อได้อยู่ แล้วก็สีสันต่างๆทำมาดีใหม่รู้สึกว่าเขาทำสีมาละมุนเอาจริง หน้าเราอะยังมีความแบบผิวนวลๆความ samsung ที่ผิวยังดีอยู่เฮ้ยใหม่ว่าเขาโฟกัสได้ดีเลยนะ ไม่ได้รู้สึกวืดหรือว่าเวลาเราเดินไปเดินมา ก็ยังหน้าใหม่ชัด ไม่ได้มีความแบบอุ้ยไปโฟกัสข้างหลังแล้วไม่โฟกัสหน้าใหม่อยู่หรือเปล่าคิดอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ แต่ถ้าสะดุดล้มไปอะได้คอนเทนต์เลยนะ
อ่ะพูดอีกก็ถูกอีก
เอาไหม
เลยเหรอ
แก้ขัดขาตัวเองหนึ่ง แต่ก็แนะนำแล้วกันว่าเมื่อกี้ลองถ่ายกล้องหลังกับกล้องหน้าส่วนตัวใหม่นะจะชอบสีวิดีโอกล้องหลังมากกว่ารู้สึกว่ามันมีความอิ่มสีที่มากกว่าพอมาเป็นวิดีโอกล้องหน้าแล้วเนี่ยสีของเขาจะไม่ค่อยจัดแล้วก็จะมีความติดเหลืองนิดหน่อยอันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะแต่เราก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าในแอปรูปภาพเขามีฟิลเตอร์ให้เราใส่สามารถปรับสีวิดีโอให้มันสดใสได้เลยในแอปนี้ค่ะเดี๋ยวเราก็จะ flip ไปเป็นวิดีโอกล้องหลังไงทุกคนเห็นบรรยากาศตอนนี้ช้ำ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 สายไฟก็ยังอยู่นะคะพระอาทิตย์เริ่มกำลังจะตกดินแล้วIG Story ถ่ายชัดไหมเป็นอย่างไรกับรุ่นนี้เดี๋ยวลองให้ดูค่ะทุกคนเอาจริงเรารู้สึกว่ามันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะอาจจะมีความรู้สึกอยู่บ้างว่าอันนี้ถ่ายผ่าน Android แต่ว่ารวมกับฟิลเตอร์ใน IG แล้วก็ยังมีความน่ารักอยู่อ่ะดูอันนี้ลองถ่ายรูปผ่าน IG Story มาให้นะคะก็รู้สึกว่าถ้ามองแบบเนี้ยใช้ได้ skin tone โอเคเห็นหน้าทุกอย่างชัดเจนถ่ายออกมาสวยเลยถ้าไม่ซูมอ่ะก็คือชัดเลยเอาไปใช้ต่อได้เลยนี่ขนาด save จาก IG มานะมันเลิศเขาพัฒนา แล้วเรื่องกล้องของรุ่นนี้ยังจะถูกใจสาวๆแบบเราอยู่หรือเปล่า ซึ่งเดี๋ยวใหม่จะขึ้นสเปคกล้องให้ตรงนี้เลยนะคะ ให้กล้องมา 3 ตัวความละเอียดตามนี้ กล้องหน้าก็ความละเอียดตามนี้เลยค่ะ เริ่มเลยนะคะ มาดูรูปที่ถ่ายกันไปเลย สิ่งที่รู้สึกในรอบนี้นะรู้สึกว่า AI เขาทำได้ดีทุกคน ยังให้ความ Samsung มาเต็ม ผิวยังมีความขาวนวล มีความอมชมพู แต่จะมีบางจังหวะที่แอบจะติดเหลืองนิดนึง แต่รวมๆถือว่ารับได้นะแล้วฉากหลังรอบเนี้ยไม่ได้พยายามจะปรับแสงสีเขียวสีฟ้าให้มันเข้มจนเกินไปนะคะ มองข้างหลังก็นวลๆสีโอเค แต่ตัวเราก็เด่นสวยงาม ซึ่งถ้าตอนที่เราเอาไปถ่ายโดนแดดจัดแสงลงเราเต็มๆเนี่ยเขาก็จะมี contrast ที่ค่อนข้างที่จะจัดนะคะ ตรงไหนที่เข้มก็จะเข้มมาก หน้าเราก็จะมีความส้มตามแดดนั่นแหละ แต่ถ้าถ่ายในแสงแบบแดดไม่ได้จัดมาก รูปก็จะออกมาสวยเป๊ะแบบนี้ เอาจริงรอบเนี้ยหมายว่าเขาทำ skin tone กล้องหลังมาได้ดีถูกใจมากๆเลยค่ะ เอาไปถ่าย ultra wide มาให้เราด้วยนะคะ นี่ก็ยังเก็บสิ่งต่างๆได้ดีนะ ดูดิ หน้าเนียนมาก หน้าสวยมาก แต่แอบบอกเทคนิคนะคะ ว่าตอนที่ใหม่ถ่ายเนี่ย เปิด Beauty Mode เพราะว่าถ้าไม่เปิด Beauty Mode กล้องของเขาค่อนข้างที่จะชัด เปิด Beauty Mode ไปเปิดไปเกือบสุดเลยทุกคนก็จะได้ภาพสวย แบบไม่ต้องแต่งต่อ เพราะว่าหน้าเราเนียนมาแล้ว เปิดรูปหลาย ๆ ระยะให้ดูนะ รู้สึกว่าสีเขาไม่ได้ทำต่างกันมากนะ ultra wide กับเลนส์ปกติก็ยังให้สีที่ใกล้เคียงกันอยู่ อันนี้แบบซูม 2 เท่า อันนี้ซูมแบบ 4 เท่า ซูม 10 เท่า ก็ยังเห็นรายละเอียดอยู่ รู้สึกไหมว่ารอบนี้ทำสีไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะคะ สำหรับ Portrait กล้องหลังนะคะ ก็รู้สึกว่าเขายังสามารถตัดขอบได้เนียนอยู่ไม่ค่อยจะหลุดเท่าไหร่นะ อันนี้ก็คือเบลอสูงสุดที่เขาทำให้เนี่ยซูมมาดูผมก็ยังมีความ smooth อยู่ไม่ได้รู้สึกว่าพอเบลอสุดแล้วเอาไปถ่ายมาแล้วแบบรู้เลยว่าตัดแปะ แต่ถ้าเกิดว่าใครกลัวก็แนะนำว่าเปิด Portrait กลางๆ ก็จะได้รูปประมาณนี้ มีความ smooth นะ รู้สึกว่า depth เขาค่อนข้างเป็นธรรมชาติเลย สำหรับกล้องหน้านะคะ จากการที่เราเอาไปถ่ายมาเนี่ยรู้สึกว่าสีรวมๆของเขาจะทำออกมาไม่จัดเท่ากล้องหลัง แต่ถ้าเกิดว่าเราถ่ายในแสงที่ไม่ได้เหลืองมากอะยังเป็นแสง daylight เป็นแสงขาวๆอยู่ รูปที่ถ่ายออกมาก็โอเคเลยนะ รวมๆก็ได้นะ ก็ยังเป็นผิวที่แบบไม่ได้เหลืองอ่อยนะคะ แต่ว่าอาจจะมีความสีจัดน้อยลงมานิดนึง ซึ่งเขาก็จะมีโหมด Portrait ให้เหมือนกันนะคะ ก็ตัดขอบได้เนียนอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าผมเราฟูๆมากๆ ก็อาจจะเห็นความกระหยิกกระหยักนิดหน่อย แต่ถ้าเราไม่ได้ซูมดูเนี่ยก็รู้สึกว่าดูเล็กๆ แบบนี้ก็โอเคเลยค่ะ ถ้าเราไม่ได้เอาแสงจากกล้องหน้าและกล้องหลังไปเทียบกันอะกล้องหน้าก็ทำออกมารวมๆได้โอเคเลย หลายๆคนอาจจะชอบ skin tone แบบนี้ด้วยนะหมายว่า ซึ่งถ้าแนะนำนะคะ อยากจะถ่ายจบหลังกล้องไม่อยากเอาไปแต่งต่อเนี่ยก็เปิดโหมด beauty ไปเลย หน้าเนียนขึ้นจริง แล้วก็เหมือนเดิมยังสามารถปรับจมูกโด่งตาโตหน้าเล็กได้นะคะ มีรูปที่น้องแอบปรับให้ถ่ายออกมาแล้วแบบโอ้โห หน้าเล็กเหนียงหายแก้มอมชมพูเหนียงไม่มี ซึ่งหน้าอาจจะแตกต่างกันนะคะ เพราะว่ากล้องนี้ไม่ได้ใส่โหมด beauty ให้ใหม่ มาต่อกันที่เรื่องการใช้งานอื่นๆต่างๆ ถ้าเล่นเกมแล้วจะเป็นยังไง เราก็ได้ส่งเครื่องไปให้น้องของเราลองเล่นเกมแล้วนะคะ โดยรวมๆน้องบอกว่ารอบนี้เนี่ยเล่นเกมได้มันได้ดี เพราะว่าจอดี เสียงดีเขาเอาไปเล่น Apex มาสามารถปรับกราฟิกได้สุดเลยนะทุกคน แล้วการ touch ต่างๆเนี่ยให้ความรู้สึกที่ดีแล้วก็ติดมือมากกว่ารุ่นที่แล้วก็คือ A53 ซึ่งตอนที่เราเอาไปทดสอบเนี่ยเราก็เล่นแบบเปิด 5G ไม่ต่อ Wi-Fi ไม่ได้อยู่ในห้องแอร์เนี่ยเล่นไปสักพักก็จะมีความรู้สึกว่าตัวเครื่องมีความอุ่นๆอยู่บ้างนะ แล้วเมื่อตอนช่วงเช้าที่ใหม่เอาไปลองเนี่ยก็ชาร์จแบตมาอยู่ที่ 75% เอาไปถ่ายรูปรัวๆเลยนะคะ 1 ชั่วโมงแบตก็ลดไปประมาณ 15%แต่รุ่นนี้เนี่ยเขาก็ให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์ถ้าไม่ได้ใช้งานหนัก ไม่ได้ติดโทรศัพท์มาก ไม่ได้เล่นเกมตลอดเวลา ก็คิดว่า 5,000 มิลลิแอมป์เนี่ยก็น่าจะพอสำหรับการใช้งานทั้งวันนะ ยิ่งถ้าเราไม่ได้เปิด 5G นะ ใช้แค่ 4G ก็จะช่วย save แบตได้นะคะ โดยรุ่นนี้เนี่ยเขาก็รองรับการชาร์จไวอยู่ที่ 25 วัตต์ แต่ต้องบอกก่อนนะจ๊ะ ว่าเขาไม่ได้มีอะแดปเตอร์หัวชาร์จมาให้ ยังไงถ้าซื้อเครื่องแล้วก็ไปซื้ออะแดปเตอร์หัวชาร์จแยกกันด้วยค่ะ แล้วก็จะมีข้อสังเกตอยู่นิดนึงนะคะ ก็คือเหมือนเดิมเลยสำหรับรุ่นนี้เนี่ยเขาไม่มีช่องเสียบหูฟัง 3.5 มม มาให้แล้ว และเขาก็ไม่ได้ติดฟิล์มหน้าจอมาให้ด้วย ถ้าใครจะซื้อรุ่นนี้ก็อย่าลืมไปหาซื้อข้างนอกแยกนะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือถ้าอยากใช้งานแล้วอยากจะได้เสียงที่มีมิติมากขึ้นเนี่ยก็อย่าลืมเข้าไปเปิด Dolby Atmos กันด้วยนะคะทุกคน และอย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะคะ เราพารุ่นน้องอีกคนหนึ่งมาก็คือ A34 เอาจริงดีไซน์ข้างหลังเนี่ยจะเป็นดีไซน์แบบเดียวกับ A54 เลย แต่ว่าเขาจะมีความแตกต่างกันอยู่ที่ข้างหลังนะคะ กระจกหลังของเขาเนี่ยจะใช้เป็นพลาสติก เป็นกระจกเคลือบเงาทำให้เวลาที่โดนแสง เขาจะเล่นแสงเล่นเงา มีความเหลือบๆสีชมพูสีฟ้าแบบนี้ โดยรุ่นนี้เนี่ยก็จะมีราคาที่ถูกลงมาอีกนิดนึงนะคะ แต่ก็จะตอบโจทย์สายดูคอนเทนต์เสพซีรีส์เหมือนกัน เพราะว่าให้จอมาเป็นจอแบบ Super AMOLED 120 Hz แล้วก็ให้ลำโพงคู่มาเหมือนกัน ซึ่งสิ่งที่เขาจะแตกต่างจากรุ่นพี่ A54 เนี่ยอย่างแรกเลยก็คือวัสดุฝาหลังที่รุ่นนี้เป็นพลาสติกนะคะ สเปคกล้องที่แตกต่างกันออกไป ส่วนด้านหน้าเนี่ยเขาก็ยังให้หน้าจอมาเป็นแบบติ่งหยดน้ำอยู่ แล้วก็รุ่นนี้นะคะจะให้เป็นชิปเซ็ต MediaTek Dimensity 1080 ก็ยังถือว่าให้มาแรงแล้วก็เร็วกว่ารุ่นเก่าค่ะ กลับมาที่ตัว A54 ก่อนนะคะ สรุปแล้วตัว A54 เนี่ยเหมาะกับใคร ความรู้สึกใหม่นะใหม่มองว่าเหมาะกับคนที่อยากจะได้มือถือ 1 เครื่องที่เน้นการใช้งานที่คุ้มค่า ครอบคลุมฟังก์ชันที่หลากหลาย แต่ก็ไม่ได้จะต้องการสเปคเรือธงเท่ารุ่นพี่ S Series ได้มาประมาณเนี้ยก็ใช้งานโซเชียลมีเดียได้ เล่น TikTok IG Facebook ทุกอย่างทำได้ กล้องถ่ายออกมาก็พร้อมลงโซเชียลเลย ราคาถูกกว่า A53 ด้วยนะ โดยรุ่นนี้เนี่ยราคาเริ่มต้นของเขาจะอยู่ที่ 13,999 บาท ส่วนรุ่นน้องนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ 11,999 บาท ซึ่งใหม่มองว่า A34 เนี่ยก็จะเหมาะกับน้องๆที่มีงบจำกัดขึ้นมาอีกนิด แต่การใช้งานหลักๆเนี่ยก็จะเป็นพวก Entertainment เล่นโซเชียลเล่นเกม รุ่นนี้ก็น่าสนใจมากเลยค่ะ ซึ่งสำหรับตัว A54 นะคะ สีที่อยู่ในมือใหม่เนี่ยก็จะมีความเขียวๆใช่ปะแล้วเขายังมีอีกสีที่น่ารักมากทุกคน จะเป็นน้องสีม่วงน่ารักแบบน่ารักน่ารักนะคะ หรือใครเป็นสายเท่ๆเนี่ยเขาก็จะมีสีดำให้เลือกด้วย ซึ่งถ้าใครพรีออเดอร์ช่วงนี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ 16 จนถึง 20 มีนาคมนี้เนี่ยทุกคนก็จะได้อัปเกรดความจุตัวเครื่องไปเลยในราคาเท่าเดิม จาก 128 กิกเป็น 256 นะคะ บอกเลยว่าคุ้มไม่ไหว วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ A54 แล้วก็ A34 ใครโดนตกบ้างจะซื้อรุ่นไหนบ้างก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ หรือว่าอยากจะให้เราเอาไปลองอะไรอีกเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันนะลองให้ดูอยากรู้ถามมาแล้วดารีวิวค่ะ บ๊ายบาย